ทำไมรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ ถึงหายไปจาก 7-Eleven แต่ก่อนเวลาเข้าร้าน 7-Eleven มักได้ยินพนักงานในร้านถามว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ แต่มาตอนนี้สงสัยกันหรือไม่ว่าประโยคเหล่านี้หายไปไหนทำไมเราแทบจะไม่ได้ยินกันแล้ว จากการหาข้อมูลและสอบถามอดีตพนักงาน 7-Eleven ทราบมาว่าสาเหตุที่ทำให้พนักงานร้าน 7-Eleven ชอบถาม รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ เพราะถ้าพนักงานขายขนมจีบซาลาเปาในตู้ไม่หมด พนักงานจะเป็นคนรับผิดชอบก็ต้องช่วยกันซื้อเอง จึงเป็นเหตุผลให้พนักงานต้องเชียร์ขายขนมจีบซาลาเปากันทุกครั้งที่ลูกค้าเข้า 7-Eleven และถ้าถามว่าตอนนี้ประโยครับขนมจีบซาลาเปายังมีอยู่ไหมคำตอบคือก็ยังมีในบางร้าน เป็นร้านที่ยังมีตู้ขายขนมจีบซาลาเปาตั้งอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าข้างแคชเชียร์ติดกับออคาเฟ่แต่ก็จะไม่เคร่งเหมือนแต่ก่อนที่ต้องคอยเชียร์ลูกค้าให้ซื้อทุกๆ ครั้งที่เข้าร้านเพราะ 7-Eleven มีการเอาสินค้าเข้ามาขายมากมาย ไม่เว้นแม้แต่ขนมจีบซาลาเปาที่เป็นสินค้าฟรีใส่ถุง รวมถึงอาหารกล่องอื่นๆ อีกมากมาย แต่ประโยคที่เจออยู่บ่อยๆ คือพนักงานจะเชียร์ให้ซื้อเครื่องดื่มออคาเฟ่และ cross sell สินค้าในร้านเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนเป็นสินค้าอย่างอื่นแทน บางวันเป็นขนมบางวันเป็นเครื่องดื่ม แต่ประโยคที่พนักงาน 7-Eleven ทุกคนต้องถามลูกค้า เมื่อตอนคิดเงินจากลูกค้าในปัจจุบันคือ ลูกค้ามี All Member ไหมคะ ไม่เคยเจอพนักงาน 7-Eleven หยุดถามเลย เพราะเป็นไปตามนโยบายของบริษัท สังเกตหรือไม่ว่า 7-Eleven ในปัจจุบันแตกต่างจากอดีตอย่างชัดเจน ในช่วงแรกๆ 7-Eleven เน้นขายสินค้า non-food สัดส่วนมากกว่า food ก่อนมาในช่วง 10-11 ปี ถึงจะมาปรับเป็น convenience food ทำให้ต้องมีการปรับรูปแบบและวิธีการนำเสนอขายสินค้าในร้าน โดยเฉพาะมีบริการ Delivery ส่วนร้าน 7-Eleven ที่เปิดใหม่ก็ใหญ่กว่าเดิม มีลานจอดรถ ปัจจุบัน 7-Eleven มีจำนวนสาขาทั่วประเทศทั้งหมด 14,545 สาขา แบ่งเป็นร้านบริษัท 7,336 สาขา คิดเป็น 50%เพิ่มขึ้น 497 สาขา ร้าน Store Business Partner 6,335 สาขา คิดเป็น 44%เพิ่มขึ้น 191 สาขา และร้านค้าที่ได้รับสิทธิ์ช่วงอาณาเขต 874 สาขา คิดเป็น 6%เพิ่มขึ้น 19 สาขา โดยรายได้การขายร้าน 7-Eleven มาจากอาหารและเครื่องดื่ม 75.2%เพิ่มขึ้นจากการออกสินค้าใหม่และโปรโมชั่นและสินค้าอุปโภค 24.8%แม้ในปัจจุบันเราจะไม่ได้เห็นพนักงาน 7-Eleven ถาม รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ แต่ก็ยังมีประโยคใหม่ๆอยู่เหมือนเดิม และที่สำคัญช่วงที่เราจ่ายเงิน ไม่มีสักครั้งที่จะไม่นำเสนอขายเลยสักครั้ง
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187